การรักษาใจ ให้หยุดนิ่ง ให้ใจผ่องใส คือบทสรุปของชีวิต ที่ต้องดำเนินอยู่บนโลกใบนี้ และเพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า ไม่ว่าเรา จะอยู่ในเพศภาวะไหน ถ้าเรารักษาใจให้หยุดนิ่งได้ จะอยู่ที่ตรงไหนก็มีความสุข สุขทั่วหน้า โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ ความสุขที่แท้จริงนี้เนี่ย ไม่ผูกขาดกับใคร อยู่ที่ใจใครจะไขว่คว้าเอา ดังนั้นน่ะ เราก็ควรจะหมั่นเจริญสมาธิภาวนา รักษาใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงจุดแห่งความสุขที่แท้จริงภายในตัว ซึ่งจะทำให้เราน่ะหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน ถ้าหากเรา ฝึกทำให้สม่ำเสมอทุกๆวัน เราก็จะได้เข้าถึง พระรัตนตรัย ภายในตัวกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในโปฏฐปาทสูตรว่า ตโยโขเมโปฏฐปาทะ อัตตปฏิลาภา โอราริโก อัตตปฏิลาโภ มนมโยอัตตปฏิลาโภ อรูโป อัตตปฏิลาโภ ดูกรโปฏฐปาทะ การได้อัตตาทั้งสามอย่างคือ การได้อัตตาที่หยาบ การได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ และการได้อัตตาที่หารูปมิได้ อัตตาที่หยาบหมายถึงอัตตาที่มีรูปประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่ คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ บริโภคกวริงคราหาร คือ ต้องรับประทานอาหารเหมือนอย่างมนุษย์นี่แหละ ทำให้อัตตาหรืออัตภาพนี้ดำรงอยู่ได้ หรืออัตภาพของเหล่าเทพชั้นต่างๆ ซึ่งเสวยสุทธาโพธอันเป็นทิพย์ อันเกิดขึ้นด้วยบุญ ที่เคยสั่งสมเอาไว้ในอดีต แม้เป็นอัตภาพอันเป็นทิพย์ แต่ก็ยังต้องเสวยอาหารทิพย์ เป็นกวริงกราหารที่ละเอียด ถ้าหากเอาแต่เพลิดเพลินในเบญจกามคุณ โดยไม่ได้บริโภคอาหารทิพย์ ก็ต้องจุติเหมือนกัน สรุปแล้ว อัตภาพมีตั้งแต่สัตว์นรก ที่อยู่ในโลกันตนรก อบายภูมิทั้งสี่ ไล่เรื่อยขึ้นมา จนถึงสุคติภูมิ คือโลกมนุษย์ และสูงขึ้นไปจนถึงโลกสวรรค์ อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ คืออัตตาที่มีรูปสำเร็จด้วยใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง น่าดูน่าชม ดังเช่นอัตภาพของรูปภพ ตั้งแต่ชั้นปฐมฌาน จนถึงอกนิฏฐพรหมโลก ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌาน คือเสวยสุขในฌานสมาบัติอย่างเดียว เพราะในอดีตสมัยที่เป็นมนุษย์ ได้ฝึกสมาธิมาจนได้ฌานสมาบัติ หรือได้บรรลุธรรม เป็นพระอริยบุคคล ชั้นอนาคามีบุคคล ส่วนว่าอัตตาที่หารูปไม่ได้ หรือไม่อิงอาศัยรูป หรืออัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญา คืออัตภาพของเราอรูปภพทั้งหลาย ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ ในพรหมโลก จนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งมีอายุขัยยืนยาวนับเป็นกับกับ หรือเป็นมหากัปทีเดียว ฉะนั้นวันนี้ เรามารับฟัง เรื่องราวการละอัตตา จากโปฏฐปาทสูตรกันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอีกทัศนะหนึ่ง ของสมณพราหมณ์ ที่มีความเห็นว่า หลังจากตายแล้ว อัตตามีสุขโดยส่วนเดียว มีความปลอดภัย ซึ่งทรงแสดงทัศนะนั้นว่า เป็นเพียงคำกล่าวเลื่อนลอย เพราะคนพูดก็ไม่เคยเห็น และก็ไม่รู้จักหนทาง เพื่อได้เข้าถึงอัตตาที่มีสุขอย่างเดียว ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงอัตตาสามอย่าง ดังที่หลวงพ่อได้กล่าวเอาไว้แล้วข้างต้น และข้อปฏิบัติอันเป็นเหตุ ให้ได้อัตตาทั้งสามอย่างนั้นว่า ถ้าต้องการอัตตาหยาบ ควรทำอย่างไร ถ้าต้องการละอัตตาที่หยาบควรทำอย่างไร เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อน โปฏฐปาทะ เราจะแสดงธรรมเพื่อละการได้อัตตาที่หยาบว่า พวกท่านปฏิบัติตามนั้น จึงจะละสังกิเลสิกธรรมได้ และโวทานิยธรรมจักเจริญยิ่งขึ้น พวกท่านอยากทำความบริบูรณ์และความไพบูลย์แห่งปัญญาให้แจ้ง โดยปัญญายิ่งโดยตนเอง ในปัจจุบัน แล้วเข้าถึงอยู่ สังกิเลสิกธรรม คือ อกุศลจิตสิบสองดวง ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้จิตเศร้าหมอง ประกอบไปด้วยโลภะมูลจิตแปดดวง คือจิตที่ถูกครอบงำด้วยโลภะ โทสะมูลจิตสองดวง เป็นจิตที่ถูกโทสะครอบงำ และโมหะมูลจิตอีกสองดวง เป็นจิตที่ถูกโมหะครอบงำเอาไว้ เป็นจิตถูกสังกิเลสิกธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำ จึงทำให้จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส เป็นเหตุให้คิดผิด พูดผิด และก็ทำผิด ชีวิตจึงผิดพลาด หลงไปเกิดในกำเนิดต่างๆ ไม่มีโอกาสหลุดพ้นจากสังสารวัฏเสียที ดังนั้น จะต้องเจริญโวทานิยธรรม ซึ่งหมายถึงธรรมที่ทำให้จิตผ่องใส คือจะต้องเริ่มต้นด้วยการ เจริญสมถะวิปัสสนา ทำใจให้หยุดให้นิ่ง หยุดให้หยุดเข้าไปเรื่อยๆ ตามเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และก็ธรรมในธรรมก็ไปตามลำดับ เมื่อใจบริสุทธิ์หนักเข้า สังกิเลสิกธรรม ไม่ว่าจะเป็นกิเลสหยาบหรือละเอียด ก็เข้ามาครอบงำจิตใจไม่ได้ แต่หากจิตบริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง คือละนิวรณ์ได้ ก็บรรลุปฐมฌาน จนถึงจตุตฌาน ละอัตตาที่หยาบได้ แล้วไปเสวยสุข ด้วยอัตตาที่ละเอียด ซึ่งสำเร็จด้วยใจ ถ้าหากทำจิตให้ละเอียดหนักขึ้นไป ได้บรรลุอรูปฌาน ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะเป็นต้น ก็จะได้เสวยสุขในอัตตา ที่สำเร็จด้วยสัญญา แต่ถ้าหากละกิเลสทั้งสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงหมดได้ กิเลสทั้งหลายที่ห่อหุ้มกายต่างๆเอาไว้ ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหมและกายอรูปพรหม ก็ถูกขจัดให้หลุดร่อนออกไปหมด จิตก็สามารถ ละจากอัตตาทั้งสามประเภทนี้ได้ แล้วเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหัต ซึ่งเป็นอัตตาที่แท้จริง เสวยสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย ซึ่งตามปกติของพระอรหันต์ แม้ท่านจะดำรงชีวิตอยู่ในโลก แต่ก็ไม่ยึดติดในโลกทั้งปวง เพราะกิเลส ได้หลุดร่อนออกจากใจหมดสิ้นแล้ว เหมือนมีผู้ถาม คนที่กำลังทำพระองค์ขึ้นปราสาทว่า ท่านทำพระองค์ขึ้นปราสาท ท่านรู้จักปราสาทนั้นหรือ ไปอยู่ทิศตะวันออก หรือทิศใต้ ทิศตะวันตกหรือทิศเหนือ เขาก็ตอบว่า เรารู้จัก เพราะเรากำลังอยู่ภายใต้ปราสาท พระองค์นี้จะนำเราขึ้นไปบนปราสาท ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาค ก็ได้ตรัสซักซ้อมความเข้าใจ เกี่ยวกับอัตตาว่า สมัยใดมีการได้อัตตาที่หยาบ สมัยนั้น ไม่นับว่าได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ ไม่นับว่าได้อัตตาที่มีอิงอาศัยรูป เพราะอัตตาเมื่ออยู่ในสภาวะหนึ่งแล้ว ก็จะไม่อยู่ในอีกสภาวะหนึ่ง เหมือนนมสดจากแม่โค จากนมสดก็กลายมาเป็นนมส้ม จากนมส้มก็กลายมาเป็นเนยข้น จากเนยข้นก็กลายเป็นเนยใส จากเนยใสก็กลายเป็นหัวเนยใส สมัยใดเป็นนมสด สมัยนั้นไม่นับว่าเป็นนมส้ม เนยข้น เนยใส หรือหัวเนยใส แต่นับว่าเป็นนมสดอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งของสิ่งเดียวครั้นแปรรูปไป ก็ต้องเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่ง ดังนั้น พระองค์จึงสรุปว่า อัตตาดังกล่าวมานั้น เป็นเพียงชื่อที่โลกใช้กล่าวกัน เป็นโลกสมัญญา เป็นภาษาของโลก เป็นโวหารของโลก เป็นบัญญัติของโลก พระองค์ทรงใช้ตามนั้น แต่ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นจริงเป็นจังแต่ประการใด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว โปฏฐปาทปริพาชกก็เลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง ถึงกับปฏิญาณตนเป็นอุบาสก พูดถึงสรณะ ตลอดชีวิต ฝ่ายจิตตหัตถิสารีบุตร ได้ทูลขออุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่ออุปสมบทแล้ว ก็เป็นผู้ไม่ประมาท หมั่นปรารภความเพียรอยู่เป็นประจำ ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นจากอัตตาทั้งสาม แล้วก็สู่อัตตาที่แท้จริงได้ เราก็จะเห็นว่า ตามปกติแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ค่อยทรงสมทัย กับปัญหาเรื่องโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง หรือปัญหาที่ไกลตัวเกินไป แต่ทรงสนพระทัยในปัญหาใกล้ตัว จะนำมาพิจารณาแล้วประเทืองปัญญา และนำพาให้หลุดพ้น รู้แล้วสามารถ แก้ปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์ในชีวิตได้ ทรงเห็นว่า ปัญหาเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ เป็นปัญหาหลักของมนุษย์ แต่เมื่อมีผู้มาทูลถาม เรื่องอัตตาในทางพระพุทธศาสนา พระองค์ก็ทรงมีพุทธพยากรณ์ เพื่อให้ผู้ฟังละอัตตาเหล่านั้นเสีย ไม่ว่าจะเป็นอัตตาที่หยาบ อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ หรืออัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญา เพราะอัตตาทั้งสามอย่างนั้นน่ะ มีลักษณะที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์และก็เป็นอนัตตาอยู่ แต่ทรงแนะนำให้แสวงหาอัตตาที่แท้จริง คือกายธรรมอรหัต เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนก็จะต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้เอาไว้ให้ดี ว่ากายธรรมอรหัต คือเป้าหมายของเรา และก็หมั่นฝึกใจของเราให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงอัตตา คือตัวตนที่แท้จริงกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ